จริงๆ แต่ว่าก่อนที่จะแห่เทียนเนี่ยหลาย ๆ พื้นที่เขาก็ต้องหล่อเทียนกันก่อนพี่ออฟเพื่อจะเอาเทียนเนี่ยไปแห่เพื่อทำบุญในช่วงเข้าพรรษานะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมกับพี่ออฟไปดูที่จังหวัดลพบุรีกันหน่อยครับลพบุรีเขาชวนเที่ยวงานยนถิ่นกกโกทำบุญใหญ่โตหล่อเทียนเก้าวัดที่วัดดงน้อยนะครับโดยในวันนี้วันที่แปดเขาก็จะมีพิธีแห่เทียนพรรษาพร้อมกับเปิดตลาดวัฒนธรรมตำบลกกโกเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างใกล้ชิดกันครับ
อาใช่ ครับ
พาไปดูกันนะครับทางด้านของนายอำเภอเมืองลพบุรีนะครับนายรัฐพลธุรพันธ์ท่านนายอำเภอเนี่ยไปเปิดโครงการสืบสานวัฒนธรรมยนถิ่นกกโกทำบุญใหญ่โตหล่อเทียนเก้าวัดในงานประเพณีหล่อเทียนและแห่เทียนพรรษาเก้าวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่วัดดงน้อยตำบลกกโกอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยมาเพียงวัดเดียวจะได้ทำบุญถึงเก้าวัดก็ประกอบไปด้วยวัดดงน้อยวัดป่าสักวัดกกโกวัดบ้านไร่วัดขุนนวลวัดบ้านใหม่วัดโคกม่วงวัดใหม่จำปาทองแล้วก็วัดอัมพวันไปที่เดียวได้เก้าวัดเลยนะครับ สำหรับงานนี้เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพร้อมกับส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่มีมาแต่โบราณรวมทั้งเพื่อจะให้เด็กๆเยาวชนและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของเขานะครับวันนี้เนี่ยเขาจะมีพิธีแห่เทียนพรรษาเก้าวัดจากบริเวณห้างไทยวัสดุเนี่ยไปยังวัดดงน้อยในเวลา แปดโมงเช้า แปดนาฬิกาใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีไปกันได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานเนี่ยก็ยังจะได้ท่องเที่ยวเชิงวิถีชิมอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองในตลาดวัฒนธรรมตำบลกกโกชมนิทรรศการมีชีวิตการแสดงกลุ่มชาติพันธุ์และก็มีการแสดงโขนสดด้วยใครสนใจก็ไปร่วมงานกันได้นะครับวันนี้ แปดโมงเช้าเขาจัดกันที่วัดดงน้อยตำบลกกโกอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ